Guten Tag, meine Damen und Herren. Herzlich willkommen zum ข่าวด่วน auf Deutsch. Heute ist Donnerstag, am 7. Januar 2021. ข่าวด่วน auf Deutsch วันนี้นำเสนอข่าวจาก Wiener Zeitung.at นะครับ AT ก็คือออสเตรียนะครับนำเสนอข่าวสั่งตรงมาจากกรุงเวียนนาประเทศออสเตรีย พาดหัวข่าวกันดังนี้นะครับโคโรนาไวรัสนะครับก็เป็นเรื่องของไวรัสโคโรนา Rekord bei Neuinfektionen in den USA เขาบอกว่า Rekord ก็คือเป็นสถิตินะครับ น่าจะเป็นสถิติใหม่ Bei Neuinfektionen Neu ก็คือใหม่ Infektionen ก็คือการติดเชื้อนะครับ รวมกัน Neuinfektionen ก็คือผู้ติดเชื้อรายใหม่ in den USA นะครับ เนื่องจากประเทศ USA ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ ถือว่าเป็นพหูพจน์นะครับ ปกครองแบบสาธารณรัฐนะครับ ก็เลยใช้คำว่า in den USA สรุปว่า Rekord bei Neuinfektionen in den USA หัวข้อข่าวสำหรับวันนี้ก็จะเป็นเรื่องของสถิติใหม่ที่เกี่ยวกับผู้ติดเชื้อรายใหม่ในประเทศสหรัฐอเมริกาครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณแหล่งข่าวนะครับจาก Reuters นะครับ แล้วก็ช่างภาพนะครับโยนาธานแอนส์นะครับสำหรับภาพประกอบนะครับ ภาพประกอบก็จะเป็น zwei Amerikaner นะครับชาวอเมริกัน 2 คนนะครับ ซึ่งออกมาท้าลมหนาวนะครับ แล้วก็พาน้องหมาออกมานั่งเล่นนะครับ ท่ามกลางบรรยากาศอันหนาวนะครับ แล้วก็แน่นอนครับมีการสวมใส่แมสนะครับกันการติดเชื้อไวรัสโคโรนาเอาไว้ด้วย บรรยายใต้ภาพนะครับ Die Neuinfektionen erreichen in den USA erneut einen traurigen Rekord ประธานคือ die Neuinfektionen ก็คือตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่ของโคโรนานะครับ in den USA นะครับในประเทศสหรัฐอเมริกา ก็ได้ erreichen erneut einen traurigen Wert oder Rekord นะครับ ก็คือได้เข้าสู่สถิติใหม่นะครับ ได้แตะสถิติใหม่ erneut นะครับ ก็คืออีกหนึ่งครั้ง einen traurigen Rekord นะครับ Rekord นะครับ เราทราบทันทีว่าเป็นเพศแดนะครับ เพราะด้านหน้าเขียนว่า einen นะครับ einen เป็นกรรมตรงของเพศชาย ส่วน traurigen ก็แน่นอนก็เป็นการผันต่อเนื่องจาก einen ก็เป็น traurigen Rekord นะครับ สถิติใหม่ที่น่าเศร้านั่นเองนะครับ เพราะคำว่า traurig แปลว่าเศร้านะครับ Der US-Virologe Anthony Fauci hatte kurz vor dem Jahresende gewarnt. ตรงนี้นะครับเขาบอกว่า der US-Virologe Anthony Fauci นะครับ Anthony Fauci ก็คือเป็นนักไวรัสวิทยาชาวอเมริกันนะครับ ก็ได้ hatte gewarnt ก็คือได้เตือนเอาไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ kurz vor dem Jahresende ก่อนที่จะถึงปีใหม่นะครับ ก็คือ kurz vor dem Jahresende Jahresende ก็คือสิ้นปีนะครับ เตือนอะไรเขาบอกว่า das Schlimmste สิ่งที่น่ากลัวหรือสิ่งที่เลวร้ายที่สุดนะครับ könne dem Land noch bevorstehen เขาบอกว่าสิ่งที่น่ากลัวที่สุดเนี่ยได้รออยู่เบื้องหน้าแล้วสำหรับประเทศของเขานั่นเอง Die Zahl der Corona-Neuinfektionen in den USA เขาบอกว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่ไวรัสโคโรนาเนี่ยนะครับในประเทศสหรัฐอเมริกานั้น hat einen neuen Höchstwert erreicht ก็ได้แตะค่าสูงสุดอีกแล้วนะครับเป็นค่าใหม่นะครับ Innerhalb eines Tages เขาบอกว่าภายใน 1 วันเนี่ยนะครับ wurde nach Angaben นะครับหลังจากที่มีการให้ข้อมูลมานะครับ ของ der Johns Hopkins Universität ของมหาวิทยาลัยจอห์นฮอปกินนะครับ bis Samstag mehr als 277.000 neue Fälle gemeldet มีการแจ้งยอดมาแล้วนะครับว่ามีผู้ติดเชื้อรายใหม่เนี่ยนะครับ ประมาณ 277,000 รายนะครับถือว่าเป็นตัวเลขที่สูงมากเลยนะครับเป็นสถิติใหม่ของประเทศสหรัฐอเมริกาตรงนี้ So viele wie noch nie นะครับเป็น noch nie ก็คือ never นะครับก็คือไม่เคยสูงขนาดนี้มาก่อนเลยนะครับส่วน wurden gemeldet ตรงนี้นะครับแปลว่าตัวเลขที่ถูกแจ้งมานะครับ Insgesamt infizierten sich bisher bereits fast 20,4 Millionen US-Bürger mit dem Coronavirus เขาบอกว่าจนถึงตอนนี้นะครับมีผู้ติดเชื้อแล้วทั้งสิ้นในสหรัฐอเมริกานะครับ20 ล้านคนนะครับ 20.4 ล้านคนนะครับ Die Zahl der Todesopfer liegt bei fast 350.000 ส่วนตัวเลขของผู้ที่ติดเชื้อแล้วก็เสียชีวิตลงแล้วนั้นอยู่ที่ประมาณ 350,000 รายครับผม จากฟากอเมริกานะครับกับข่าวที่2นะครับข่าวด่วน auf Deutsch พาคุณผู้ชมกลับมาที่ Europa wieder zurück in Europa นะครับกับข่าวที่2 Stuttgarter Zeitung นะครับหนังสือพิมพ์ออนไลน์แห่งเมืองสตุตการ์ท Warum stürmen überall in Deutschland Menschen die Wintersportgebiete? Psychologen versuchen eine Erklärung. ข่าวนี้นะครับก็ไม่แปลกใจเลยครับเนื่องจากวันนี้นะครับหิมะตกเยอะเลยทีเดียวนะครับโดยเฉพาะทางใต้ของ Deutschland นะครับทางใต้ของ Deutschland ก็คือ in Süddeutschland นะครับ Gibt es heute viel Schnee, viel Neuschnee นะครับวันนี้หิมะตกเยอะมากนะครับ überall แปลว่าทั่วทุกพื้นที่เลยนะครับ in Deutschland นะครับเขาบอกว่า Menschen stürmen นะครับมีคนหลายคนเลยนะครับแห่กันไปนะครับไปไหนครับ Die Wintersportgebiete นะครับบุกเข้าไปในนะครับเขตที่ให้กันเอาไว้พิเศษสำหรับให้เล่นกีฬาฤดูหนาวนั่นเองนะครับ Warum ก็คือทำไมนะครับ Psychologen ก็คือนักจิตวิทยาหลายคนเลย Versuchen ก็คือพยายามนะครับ Versuchen eine Erklärung พยายามหาคำอธิบายปรากฏการณ์อันนี้นั่นเองนะครับ นอกจากนี้ก็ยังบรรยายเอาไว้อีกนะครับว่า Schnee und die Corona-Pandemie เขาบอกว่าหิมะนะครับ und die Corona-Pandemie นะครับ กับการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนานะครับ Für viele สำหรับคนหลายคนเลยนะครับ ein Stück นะครับ wiedergewonnene Freiheit เปรียบเสมือนกับว่าการได้อิสรภาพกลับคืนมานั่นเองนะครับ อิสรภาพก็คือคำว่า Freiheit นะครับ Frei แปลว่า free หรือว่าอิสระนั่นเองนะครับ พอเติม HEIT เข้าไปข้างหลังก็เลยแปลว่าอิสรภาพครับผม ครับผม เป็นอันว่าจบลงไปแล้วนะครับสำหรับการอ่านข่าวนะครับ ข่าวด่วน auf Deutsch 2 ข่าววันนี้แบบสั้นๆนะครับ กับการกลับมาใหม่นะครับ ในปี 2021 นะครับ สำหรับโอกาสนี้ข่าวด่วน auf Deutsch ก็ขออวยพรคุณผู้ชมนะครับ เป็นการย้อนหลังนะครับ การอวยพรย้อนหลังเราเรียกว่า nachträglich นะครับ Also nachträglich zum Jahr นะครับ zum neuen Jahr 2021 wünsche ich Ihnen allen im Namen von ข่าวด่วน auf Deutsch alles Gute für das Jahr 2021. Viel Erfolg beim Deutschlernen. แล้วกลับมาพบกันใหม่นะครับสำหรับโอกาสอันใกล้ต่อไปนะครับสำหรับการอ่านข่าวสั้นๆ แบบนี้นะครับ ได้สาระและความบันเทิงควบคู่กันไปสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน Auf Wiedersehen. Tschüss.